กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ทิดแดงคนไข้พาพี่น้องมาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับพี่น้องครับหลายสำนักหลายอาจารย์ในคลิปนี้ก็ได้เนาะ ลับเฉพาะสายทหารนี่ละนะครับแนวทางของละอ่อนเหนือ แอดพัชมนนะครับแนวทางของน้าอ้วน แนวทางของอาจารย์สั่งคนขี่ตัว แล้วก็อีกหลายใบหลายรูปภาพนะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องซอยกดแชร์กดไลค์ให้ทิดแดงนี่เด้อเป็นการเปิดการมองเห็นเพิ่มการมองเห็นให้ท่านอื่นเพิ่นได้เห็นทิดแดงขึ้น หลายคนก็เก่านะครับขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อผู้ใดกดแชร์กดไลค์แล้วก็ได้นะครับ เป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ใบนี้นะครับที่แดงขออนุญาตเอามาสู่เบิงเนาะ ก็เนื่องจากว่าในงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่านี่นะครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมาเด้ แต่ว่าต้อง บอกก่อนว่าใบนี้ที่แดงบ่เห็นเด้อก่อนเลขออกนะครับ เอาเฮากลับมาลุ้นกันงวดนี้สิแม่นความเพิ่นว่าบ่นะครับนี่งวดนี้6 4 5 2 6 7 2 7 6 9 4 1และ68นะครับพี่น้องครับ ปู่บอกมานะครับ แล้วก็ตามมาด้วยของ แอดพัชมนนะครับ เพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นว่าง2สุดนี่อัศวาบ่เห็นเด้อว่าสั่นกสิมีนี่ล่ะนะครับจุดที่1 429 391 472ครับนี่คือจุดที่1เพิ่นเนาะแล้วก็จุดที่2นะครับ672 562แล้วก็792 2ตัวเพิ่น29 91 72กับ62นะครับของแนวทางของ แอดพัชมนนะครับพี่น้องครับ แนวทางของใหญ่วิทย์พี่น้องผมชุดสรุปวสันนะครับ382 381นะครับ8281และกะ2ตัวข้างล่างนี่26กับ36นะครับแนวทางของใหญ่วิทย์พี่น้องครับ ใจตรงน้ำโชคนะครับ61 62 22 91 92กับ12เด้อพี่น้องผม ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์เจริญนะครับพี่น้องครับ อาจารย์เจริญอบพิรมเพิ่นว่าอยากเห็นคนถูกหวยว่าซั่น16 มิถุนายน 86 06 87 07 96 และก็97หลักร้อยนี่3กับ4เด่นนะครับอาจารย์เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องก็ลองจับมาใส่กันเบิ่งนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์เจริญอบพิรมนะครับ ใบนี้เพิ่นว่า2ตัวบนตรงพี่น้องนะครับ25 28 35กับ38พี่น้องผม แล้วก็ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์แอดโตนะครับชุดเน้นเพิ่นข้างบนเพิ่นเน้นให้96กับ596ข้างล่างเน้นให้38นะครับแอดโต ตามมาด้วยใบนี้เพิ่นว่าเสือตัวที่12พี่น้องนะครับ เด่น1นะครับ81 31 83 11นะครับ3ตัว381 481 081 181และก็431นะครับเสือตัวที่12คันพี่น้องมันนะเพิ่นกะข้อมูลแบ่งปันน้ำใจกันนี่ล่ะ นะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของอาจารย์สร้างคนขี่ตัวนะครับสำหรับ งวดนี้ นะครับ อันนี้เป็นข้อมูล3ตัวของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สั่งคนขี่ตัวนะครับอาทิตย์ที่16มิถุนายน047 247 347 447 547 647 747 947นะครับเพิ่นว่าฟันเม็ดเดียว547เอ๊ะเพิ่นคือบ่ให้8หลักร้อยนะครับ847นี่บ่มีเด้เนาะเพิ่นขวม นะครับกับ147นะครับแม่นบ่ เอาข้อมูลแนวทางของแอด สั่งคนขี่ตัวนะครับพี่น้องครับ แม่นอยู่ดอกอาจารย์นะครับกับผู้ใดก็สิสั่งอยู่ดอกคนขี่ตัวเนาะนะครับ หนูน้อยพรสวรรค์นะครับ เด่น7เพิ่นให้75เด่นกมู70 72 73 79นะครับ3ตัว875กับ879นะครับ หนูน้อยพรสวรรค์ เอาแนวทางของน้าอ้วนนะครับพี่น้องครับ16มิถุนายน67 2ตัว17 16 15 14 28 27 26 25นะครับ3ตัว6 17 8 16และก็827นะครับแนวทางของน้าอ้วน ชุดตัดนะครับเพิ่นตัดให้เน้นให้617กับ827เด้อพี่น้องเด้อนะครับ2ตัวกัน1771 2772พี่น้องผมนะครับน้าอ้วน อันนี้นะครับตัวเลขชนะจนพี่น้องนะครับ70 71 73 72พี่น้องครับ7007นี่ ของผู้ใดน้อนะครับแต่ว่าดังคือกันพี่น้อง เอาข้อมูลแนวทางของความทรงจำนะครับพี่น้องครับ เด่นล่างเพิ่นว่าจังสี่พี่น้องครับ4กับ8เนาะ40 41 43 46 49นะครับ8นี่ครับ80 81 83 86 89พี่น้องครับ ความทรงจำ แนวทางของแอดจักรพลพี่น้องครับ957 958 947 937นะครับ2ตัวนี้58 59 57 53นะครับแอด จักรพล แนวทางเด่นบนนะครับ ของอาจารย์ธีรพัฒน์พี่น้องครับ72 76 79 57 10 16 17 19แล้วก็87ขันมาน้ำเพิ่นขอบุญแบ่งปันน้ำใจกันนี่ละนะครับ อาจารย์ธีรพัฒน์เด้อ แนวทางของอาจารย์ณรารินพี่น้องผม16มิถุนายนเด่น6กับ7นะครับ61 65 68 71 75 3ตัว206 517 560 486และ827นะครับแนวทางของอาจารย์ณรารินพี่น้องครับ อาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เพิ่นเน้นให้นะครับพี่น้อง เพิ่นว่า79กับ45นี่ล่ะนะครับตัวเน้นของเพิ่น แนวทางของแอดทะเลใจนะครับพี่น้องครับ3ตัว4หางเนาะ945 345 934แล้วก็134นะครับแอดทะเลใจ ตามมาด้วยแนวทางของละอ่อนเหนือนะครับพี่น้องครับ ข้างบนนะครับเด่น6กับ2เด้อนะครับ3ตัว920 262นะครับ2ตัวนี้20 27 62 92 96กับ66อันนี้คือข้างบนนะครับ ข้างล่างพี่น้องครับเด่น9นะครับ91 94 95 97 25 27กับ24ของแนวทางของละอ่อนเหนือนะครับพี่น้องงวดนี้ล่ะ16มิถุนายนนะครับพี่น้องครับ ตามมาด้วยอาจารย์ดุยพารันนะครับ16มิถุนายนล่างเท่านั้นเพิ่นว่า01 02 29กับ79นะครับพี่น้องครับเพิ่นเน้นกมูนี่มันสิมัน29นี่ล่ะเนาะนะครับเพราะว่าเพิ่นขีดเส้นใต้ตัวแดงกมูซั่นเด้ แนวทางของแอด ไก่ไก่นะครับพี่น้องครับ972 79 72 92แล้วก็ข้างล่างนี่34ดังพี่น้องนะครับหางนี่นะครับงวดนี้ถือว่าดังแห้งอยู่ มาในแม่เสน่ห์นะครับเลี้ยงจังไดก็ได้ขอให้มาเนาะนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย ใบนี้นะครับแนวทางของ อ่านว่าจังไดน้อยเนาะดารัญญาวสันบ่นะครับ ถ้ามันที่แดงอ่านผิดจังไดก็ต้องกราบประทานอภัยเด้ออาจารย์094 294 694 096แล้วก็แจทางนี้นี่983นำนะครับ2ตัว29 49 69 90 60แล้วก็20พี่น้องครับ อาจารย์ดารัญญานะครับ อาจารย์วุฒิพี่น้องนะครับล่างเด่นหากับ0 5 0 7 0 8 5 8 0ตัวกันใน1หากับ30เน้น50กับ70นะครับ ของอาจารย์วุฒินะครับ เลขเน้นน้อยซื้อหวยยังโยมนะครับพี่น้อง867 289 6789และ72นะครับ16มิถุนายน67ซื้อหวยยังโยม พาพี่น้องมาปิดไทยที่รับเฉพาะสายทหารนะครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาทิดแดงตามข้อมูลเพิ่นบ่เห็นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นมา3ตัวตรงว่าซั่นพี่น้อง593แม่นบ่ ทิดแดงเบิ่งข้อมูลนั่นเพิ่นมา3ตัวตรงละ2งวดพุ่นเด้นะครับ ตัวทิดแดงบ่กล้ายืนยันก็ย้อนว่างวดที่ผ่านมาทิดแดงบ่เห็นข้อมูลเด้อ เอาพี่น้องเว้าสู่ฟังในเด้อเป็นจังไดแม่นบ่ซั่นเด้ งวดนี้นี่ล่ะนะครับเลขท่าน603นะครับ แล้วก็417 418 419 14 17 18 19พี่น้องครับ เลขกลางนะครับ90 91 92 97 98นะครับสายด่วนขบวนใหญ่603 0306 36กับ97เด้อ ข้อมูลแนวทางของลับเฉพาะสายทหารพี่น้องครับ ทุกสำนักทุกอาจารย์ที่แดงเอามาสู่เบิงก็ล้วนแต่เป็นแนวทางมักน้ำเพิ่นจังจวดจัดน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเลาะหาซื้อลอตเตอรี่เนาะคันมัก คันบ่มักก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านนะครับเบิงเป็นความบันเทิงไปกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับ ก็ย้อนว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อค่ะมันขึ้นมักตัวเลขคือเพิ่นที่เพิ่นแบ่งปันมากก็จังไปเลาะหาเบิ่งลอตเตอรี่นะครับบ่เธอมีบ่เธอใดเนาะนะครับ และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ